มูราซาเมะเคนโงะสายฟรีโอเคปะแรกๆมันเล่นได้นะครับมา rank สูงๆมูราซาเมะมันเล่นไม่ได้นะมันยิงไม่ค่อยไวเท่าไหร่ มัน jump shoot ไม่ค่อยไวมันต้องเข้าไป dunk นะครับแล้วเจอใต้แป้นเล่นเป็น rank สูงๆเขาตบหนึ่งตบสองกันอยู่แล้วอะครับก็คือโอกาสโดนบล็อกนี่จะห้าสิบห้าสิบเลยอะเสียบอลง่ายไป
มาเรียนภาคจุฬา
เอาจัดไปดิครับผม
ไม่
มูราซาเมะอ่าถ้าเล่นขำๆได้อยู่นะมันใช้อ่าการ์ด up ไม่เยอะนะครับเอาไว้เล่น rank แรกๆได้นะครับมันบล็อกยากคล่องตัวสูงอ่า solo rank ได้นะครับ แต่มา rank สูงๆไม่แนะนำนะครับโดนตบกระจุยกระจายเลยลองแล้วนะทั้ง rune ยิงทั้ง rune dunk นะครับไม่โอเคเลย เล่นลุคว่าดีกว่าเยอะครับแสดง ไม่โอเคเนาะอ่าใช่ครับเล่นระยะยาวไม่โอเคครับเอามาสนุกขำๆได้อยู่ ตามตามเข้าในนะน้องอินไปสกรีนใช่ปะ โดนเลยครับมา dunk ต่อหน้าเซนเตอร์นิ่งไม่ได้นะ
ナイスパス。
อะไรลูก เราไม่ได้ rune rebound นะครับตัวนี้เราเอา rune dunk มานะ เอา rune dunk กับ rune พลังมา แต่เราเข้าไป rebound พอได้อยู่นะครับเกมนี้มัน ขึ้นอยู่กับทักษะการเล่นด้วยนะครับ rune rune เป็นอันดับสามนะ ทีมเวิร์กอันดับหนึ่งนะครับอันดับสองก็คือทักษะการเล่นนะครับ อันดับสามคือ rune
俺が海南のリバウンダーだ。
ถ้าเจอคนฝีมือสูสีกันก็จะไปวัดกันที่
これが
rune นะครับ
俺の本当の姿だ。
เสร็จเราอะเก้าศูนย์ ตบ อือหือ
ナイスパス。
บอลตกใส่หัวดีกว่าอย่างนี้
何？俺が海南のリバウンダーだ。
โดนเลยครับ โดนเราน่าจะโดนบ่นนะช็อตนี้ แค่อยากดังเฉยๆ อุ้ย นี่ถ้าฟูจิมะยิงลงนะบอกเลยว่าเราโดนบ่นแน่นอนนะครับดีนะฟูจิมะเขายิงไม่ลง
俺が海南のリバウンダーだ。どうした？
ก็และมัน combo กับมิซึอิดีนะครับแต่ต้องมีเซนเตอร์ยืนในให้นะเวลากอและสกรีนเนี่ยมิซึอิจะยิงลงเพิ่มขึ้นอีก
ごてん以内に抑えるんじゃなかったのか？あ、来い！
ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าขึ้นที่โล่งสีเขียวบนหัวนะ อยาก ฮัลโหลมีผู้ชมบอกว่าอยาก dunk แสกหน้าเซนเตอร์นิ่งอะครับ ผู้ชมเขาว่าเขาว่าแบบนี้อิน เอ้ยติดมือเลยอะ
あんにゃろ。
อ้าวได้คืนเฉย สกรีนกันอุตลุดเลยเว้ย อือหือ rebound แม่นเกิน
負けねえ、負けねえぞ。
โอ้ย
ありえない。
ตบหน้าสั้น อ้าว แล้วไม่ได้บอล เสร็จแล้วนะครับ เราอยู่ทุกๆที่ที่มีบอล
俺は最後まで諦めない。どうした？ごてん以内に抑えるんじゃなかったのか？
<laughs> อ่านไปแล้วนพรัตน์พี่พี่อ่านให้น้องเขาฟังไปแล้วนะ
こいつ！
ไม่ทัน งั้นไม่เล่นลุคาว่าเล่นแว่นคุงมันจะแตกต่างกันปะครับ แว่นคุงตัวไหนอะเซนเตอร์หรือว่าคงเละที่เป็น small forward
俺が海南のリバウンダーだ。
เรายืนสกรีนไว้ตรงกลางแมปก็ได้นะ
これが
แม่นเกินมิกซ์อีก
俺の本当の姿だ。
ลิงไม่กล้าเล่นนะโดนบล็อก โดนเลยครับ โอ้โห บอลตกใส่หัวเลย โดนเลยครับ ไม่โดนได้ไงวะ เสียดาย
これが
แม่นเกิน
俺の本当の姿だ。
โคงูเละมันเล่นยากมากๆนะครับ ต้องการทีมเวิร์กสูงเลยแหละ rank นี้โคงูเละ อืม มันต้องเล่นตัวเดียวเลยอะ คือเล่นตัวเดียวมาตั้งแต่แรกอย่างเงี้ยครับ มัน พี่ว่ามันเล่นยากมากๆอะ ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วพี่เจอโคงูเละไม่มีความน่ากลัวเลยนะครับ ปิดง่าย เจอยืนโซนก็คือจบ
こいつ！行くぞ！
โคงูเละเจอคนยืนโซนนี่คือเล่นไม่ได้นะครับเขาไม่สามารถยิงได้นะ
負けねえ、負けねえぞ！
นอกจากทีมเราเซตแผนมาดีจริงๆถึงจะได้นะครับ
ありえない。パワーだけじゃ俺に勝てないぜ。
โอ้ แล้วเซนเตอร์นิ่งตบเละเทะเลยอะ ใช่ครับ พร อันนี้พี่พูดถึงพรร้อยนะครับ พูดถึงขึ้นมา rank สูงๆกันนะ
こいつ！
ถ้าเล่น rank แรกๆนะครับ เราชอบตัวไหนเล่นไปเลยนะครับ ได้ทุกตัว เพราะว่าทีมเวิร์คเขายังไม่ค่อย
ナイスパス！こいつ！
ไม่ค่อยมีกัน แล้วก็ประสบการณ์ในการเจอตัวละครเขาก็ไม่ได้สูงมากขนาดว่าเจอตัวไหนต้องปิดยังไงอะไรประมาณนี้นะครับ คนที่อยู่ rank สูงๆนี่คือเขาเล่นมานานนะครับ ประสบการณ์จะสูงกว่านะ เวลา เวลาเขาปิดตัวอะไรมันก็จะแบบ
俺の実力を見せてやる。
เขาเรียกว่าความเคยชินนะครับ ก็คือ โทษทีครับ ผมติดการ์ตูน
まさか。
อ๋อ โอเค ตอนนี้เสร็จเรานะครับสบายๆ
俺が海南のリバウンダーだ。これが俺の本当の姿だ。
ถ้า เอ่อ ถ้าชอบ solo rank นะครับ ลูคาว่าเล่นมันนะ เล่นอยู่ที่ความสามารถเราเลยครับ เล่น อุ้ยโดนว่ะ
まさか。
ถ้าเล่นเก่งมากๆก็จะเก่งตาม เก่งตามเราเล่นเลยนะครับผม ถ้าเล่นปานกลางก็จะเก่งปานกลาง
俺が海南のリバウンダーだ。
แต่ไม่ว่าจะเก่งมากเก่งปานกลางนะครับ ลูคาว่า
負けねえ、
solo rank ได้นะครับมันยิงแสกหน้าลงบ่อยมากครับ
負けねえぞ。
กับอีกตัวหนึ่งก็คือตัว
俺は最後まで。
諦めない。
ตัวป้องกันนะครับ ตัวที่ ulti เป็นบล็อก
ナイスパス。
อุ้ยโดนนะครับ
こいつ。
ตัว ulti เป็นบล็อกที่มันผมตั้งๆเหมือนเซนโดอ่ะ ชื่ออะไรนะจำไม่ได้ ไอตัวนั้นก็อ่ายิงแสกหน้าลงบ่อยนะครับ ถ้าใช้ rune ยิงก็เล่นสองตัวนี้ก็ได้นะครับ เกมไหนต้องการป้องกันก็จัดไปครับผม เกมไหนต้องการทำแต้มอ่าต้องการตัวทำแต้มเป็นเป็นหลักนะ ให้หยิบลูคาว่ามา มันยิงแสกได้เหมือนกันนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ rune บล็อกก็ได้นะครับเอามันชื่อฮาเซกาวะมั้งถ้าพี่จำไม่ผิด ถ้าใช้ rune บล็อกก็คือจะบล็อกได้ไกลขึ้นอีกนะครับ rune ใหญ่ก็เป็น rune บล็อกนะ จะบล็อกได้ไกลมากๆตัวนั้น ฮาเซ อืม ใช่ใช่ ใช่ครับฮาเซกาวะ